แน่วัดกันไปเลย เอ้ยมึงกบเวล22แล้วเนี่ยโหขึ้นเร็วงั้นเนี่ย เมื่อกี้ตอนหัวค่ำยัง19เลยไม่ใช่เหรอ
อุ้ยล้วงโอ้โห
เออ ทำที่ท่าไหนอะ บอทเจอใครแล้วเนี่ย
ไอ้
โอ้ เดี๋ยวคนอื่นก็รู้พอดี เอาไม่เอาเหรอ ไม่เอานะ มีคนมาเสียงเดิน ชั้นบน อ๋อหมอนแล้ว
บอล น้องจะแตกตื่นเลย
ข้างนอกตัวนึง ตู้เซฟ ตู้เซฟนี่นะ คนนะ โหยรอบนี้ได้แต่สีว่ะ เสียงใครเดินอยู่ข้างบน โอ้โหโดนม้าหัวแล้วคุณกบ
อะไรวะ
เดี๋ยวเราม้ากันบ้างมันมาร์กเราเรามาร์ก
ใครโดนผมโดนมั้ง
คุณกบโดนนะไอ ไอเสียงคนเดินอยู่ในบ้านน่ะไม่รู้บอทเปล่า เสียงคนเดินอยู่ในบ้านนะแต่ไม่รู้ว่าบอทเปล่านะ เฮ้ยคนอยู่ในบ้าน เคลียร์หมดแล้ว255 255ยิงกัน เนี่ยตรงนี้เองเนี่ยตรงบ้านเนี่ยตรงบ้านเนี่ย ล่วงหนึ่ง ไปเคลียร์หมด ทำไมตอนแรกมันมาดูดีอย่างวะคุณกบเพราะว่าข้างหลังมันไม่เป็นอย่างนี้วะ <laughs> เนี่ยแรกๆนี่แบบยังโหดเลยอะ reload reload เนี่ยอยู่ตรงนี้ หืม ผมกบร้านกบอยู่ริมถนนเหรอผมได้ยินเสียงรถวิ่งอยู่
ฮะ
ร้านคุณกบอยู่ริมถนนเหรอ
อืม
อ๋อ
ติดถนนดิไปอยู่ในป่า
มีคนไปลุย
ไม่ได้ยินเสียงรถอ่ะ
ได้ยินแต่ไม่ได้รำคาญหรอกแค่ถามเฉย ผมไม่เคยรำคาญหรอก นี่อยู่นี่นี่ มีตัวเดียวหมด ลูด ใช้กระสุนอะไรไม่พอบอกนะเดี๋ยวโยนให้
ผมต้องการหมดเลยกระสุนนะ
อ้าวจัดไป
โอ้ยเดี๋ยวเรา เอาเถอะ
อ้าว ผมได้เยอะไง
ขนาดนั้นเลย
ที่ผมลูดในห้องนั้นมาบานเลย โหอยู่ใกล้ๆเลยอะอยู่ตรงนี้เองนี่ เนี่ยมันขับรถมาเสียงรถอะ
ไหนเสียงแล้วผมได้ยิน
ผมหลอนแล้วเนี่ยไอเสียงรถของคุณ ก็เข้ามาด้วย <laughs> มันมีทั้งเสียงรถ ริมถนนคุณกับเนี่ยงงไปหมดแล้ว เนี่ยมันอยู่แถวเนี้ย เนี่ยบาวตี้อยู่ข้างหน้าเนี่ยแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหนอะ เนี่ยมันวิ่งวิ่งอยู่แถวนั้นแหละ เนี่ย
นี่
อยู่นี่ เหมือนอยู่ในบ้านอ่ะ เดี๋ยวอยู่ในบ้านอยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน อยู่ในบ้านอยู่ในบ้าน
เนี่ย ใช้ตัวนั้นโดดแล้วโดดหนีแล้ว
ตายหนึ่งตายหนึ่งอยู่ในบ้านตัว อยู่ชั้นสองเนี่ยมาแล้ว สองตัวเลย เพื่อนน้องน้องร่วงน้องร่วงน้องร่วง เดี๋ยวพี่ฮิวเลือดนะเดี๋ยว มันกบไปไหนอยู่บอกอยู่ในบ้าน <laughs> ไปทะเลทลายที่ไหนเนี่ยมันกบ เมื่อกี้ตายหมดยังอ่ะ
เสียงไม่ง่วงหมดเลยหูฟังผมเนี่ย
นี่ไงคุณกบทำวงเล็บวะเนี่ย
โทษทีบอส
มันตายหมดยังวะ
ตอนนี้งงมาแล้วนะ
ไป เดี๋ยวรอผู้หมวดก่อนผู้หมวดฮิวเลือดเยอะ เดี๋ยวผมฮิวเลือดแป๊บ ฟาร์มตรงนี้ก่อนไหม ฟาร์มก่อนไหมวงอยู่ขอบวงพอดี เอาไว้ตรงนั้นแหละเดี๋ยวขับไปขับหนีวงไง เฮ้ยมีคน
แล้วดูไงหรือคนเดินน่ะเดินมาเดินมาเดิน
มีใกล้ๆด้วยนะคะ
ลวงแล้วลวงหนึ่ง
รถชุบ หลังรถชุบ
โอเค นี่ไปดูแล้วไปดูแล้ว
ลวงหนึ่ง อ๋อมันเด้งหนีแล้วเหรอ ผมยิงไอ้ตัว
น้องอยู่หลังรถทุกไง
มันลงไปตรงนั้นละไอ้ลงไปตรงขอบสะพานอ่ะ เมื่อกี้ไม่เห็นนะเห็นแต่ตรงอยู่บนเนิน เห็นมันลงไปใต้ล่างสะพานอ่ะ
อืม เออ หนีแล้วหนีแล้ว
อ่ะ
ไปไป
นี่ไงว่ายน้ำอยู่
เที่ยวเพื่อนมั้ง แม่มันมีอยู่ เนี่ย เดี๋ยววะ
ตายตายตาย ไปไหนอ่ะ ในนี้จะมีคนหรือเปล่าวะ เฮ้ยมีจริงๆด้วยแม่งเลย ตรงนู้นตรงนู้น
กำลัง
ร่วงเลยมันปาระเบิดไปช็อต บนหลังคามันตกบนหลังคา
ไม่
หลังคาค่ะหลังคา
อ่ะเดี๋ยวดูให้ดูให้ เดี๋ยวดูให้ มันยังไม่ลงมามันกระโดดหยองแหยงแหยงอยู่
หลังอะเด็ก
ไม่อยู่บนหลังคาหลังคา เหลือตัวเดียวแล้ว
อยู่ที่เดิมค่ะหลังคาที่เดิม
นี่ไง อยู่ไว้โรถยิงเลย
อ่ะยิงให้
มันอยู่บนหลังคาอยู่เฮ้ยสัญญาณใช้สัญญาณ
ยิงให้อยู่ยิงให้อยู่
รอมันจะได้ไหน
อ๋อหนีมีอันนี้นี่นะ สอรี่ค่ะต้นไม้พัง
บังเกอร์แล้วหันตูดเลยครับ
ใช่จะ ที่ผมบอกอะทำไมมันโยนกลับด้านผมก็ไม่รู้ผมก็เคยใช้อยู่
เออ เดี๋ยวผมล่อให้นี่นี่แล้วมันอยู่นี่แล้วนี่
เออ
มันย้ายค่ะมันย้าย
นี่อยู่นี่ มันจะมาเอาศพเพื่อนแล้วหนีไง
ลอง นี่เนี่ย
บุกเลยบุกเลยมีตัวเดียว
ยิงอยู่ยิงอยู่เดี๋ยว
ใกล้ตายแล้วค่ะ
ลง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 
ขาวแล้วขาวแล้ว
ตัว
ตายตายตาย
ไอ้เวร
เล่นตากูหมดเลยเก็บมาสี่ตัวใช่
โอ้โห วงอยู่ใกล้อยู่
อยู่ตรงนี้ไม่ดีแล้วล่ะมันเรียกคนอื่นแล้วล่ะเสียงปืนดังขนาดนั้น มีคนเหรอ โอ้มีคนขึ้นไปว่ะ
อะไรใช่นั่นนะที่มียิงลงมาอยู่นะ
เฮ้ยเราเข้า เราไปเข้าวงดีกว่าอย่าไปยุ่งกับมันเลยเข้าวงเถอะวงไกล
วงไหน
นู่น
อะไร
เนี่ยอยู่ตรงน้ำแข็งเนี่ยเข้าวงเถอะ เดี๋ยวถึงยิงชนะมันได้เราก็หนีวงไม่ทันอีกอ่ะ เข้าวงก่อน วงไกลนะเดี๋ยววิ่งไม่ทันนะ
เฮ้ย
ผม
มีรถวะ
มาจะถึงแล้วเนี่ย <laughs> ผมก็นึก
มีรถวะ
ว่าตามมาผมมาจะถึง
ไปโดดน้ำดีกว่า น้ำมันไปไวเว้ย
เดี๋ยวผมหยุดรอผมไม่กล้าไปคนเดียวเดี๋ยวกลัวเจอลุม
ข้างหน้ามีคนค่ะต้องขอ
เข้าวงก่อนเข้าวงก่อน
ไปวง ไม่เราไปบวกกับมันก็เท่านั้นแหละเดี๋ยว เราชนะเราก็วิ่งหนีวงไม่ทันอีก
เหลือเยอะอยู่15 คน
ใช่
ส้มดีกว่า
มีไกลเดอร์นะคะบินอยู่บนหัว
สายส้มดีกว่า ได้
เฮ้ยมันล่อนมานี่แล้วสองตัว
รอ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 
ไม่รู้มันเห็นผมหรือยังนะ
วงมาแล้ววงมาแล้ว นี่
เนี่ยอยู่ในบ้านหลังนี้แหละ ใครยิงอ่ะ ตายหนึ่ง
ด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
ตายสองแล้วช่วยหน่อยเร็ว
เห็นยังเห็นยังเห็นยัง นี่ตัว
อีกตัวค่ะ คุณนกโดนหลัง มีอีกตัวค่ะหลังหิน
ไอตัวที่โหนเมื่อกี้มันไปไหนแล้วไม่รู้อะ
เดี๋ยวปั๊มก่อนปั๊มก่อน
ใคร ใครมีปฐม
มี สไนด์ทองอยู่นะคะระวังตรงนี้
เดี๋ยว
นี่ข้างบนข้างบนข้างบนดีกว่า
หาปฐมพยาบาลก่อนแป๊บนึง เลือดไม่มีเลย
ข้างบนข้างบนข้างบน ความเลือดนรก
ฮะ
เลือดหายไปไหนอะ
เลือดไม่มี
เลือดเกาะหายไปไหนอะ
ผมกินนี่
เฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนเลยวะ
เอามาเอามาเนี่ยผมมี2เหรียญอ่ะ
เกาะค่ะเกาะ
อ่ะผมมี2 เหรียญ
อ๋ออยู่ค่ะตรงนี้
เนี่ยไม่เอามันฮิวเกาะให้เนี่ย มี2เหรียญ
ไม่เอามีแล้วผม
แบ่งให้ เหรอ
เราเต็มแล้ว
น้องมียังไงน่ะ พวกพี่มีคนละเหรียญแล้ว
เหรียญเหรอคะ
ใช่ใช่พี่มีเหรียญนึงแล้ว
ใช่
หยิบได้ตรงไหนเอ่ย
นี่
มันจะฮิวเกาะให้ตลอด คนเหรอเอ้ยนี่หลบหลังหินหลังหิน
อ๋อ
หลังหิน
ไหน
หลังหิน ยิงให้หินแตกเลย
ตัวแล้วตัวแล้ว
โอ้โดน sniper ได้กู หลังหินหลังหิน ข้างหลังนี่ก็มี รอบเลย <laughs> ข้างหลังนี่ก็มีตรงนี้ผมอยู่เนี่ยตรงเนี้ย
ขึ้นมาขึ้นมา
โดโอ้ล่วงเลย
มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะ
โอ้ยตายเลยตายเลย
อยู่ตรงกลางเลยอ่ะ
เห็นแล้วโหดีนะ
เออ เห็นแล้วเราไม่มีอะไรมี